ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family Facebook LINE เบอร์โทร ตอนนี้ก็อยู่ที่ ท่าช้างวันหลักวังหลังนะครับ เรือจะเดินทางไป ฝั่งโน้นก็เป็นศิริราชนะครับ แล้วก็เป็นวัดระฆังโฆสิตาราม หลวงพ่อโต ตอนนี้เราก็นั่งโป๊ะอยู่ที่วัดระฆังโฆสิตารามครับ นั่งโป๊ะวัดระฆังโฆสิตาราม
รอก่อนนะครับอย่ากดเองนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่รูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โต วัดระฆังนะครับ
แกยังบอกเป็นจี้เลยแต่มัน เปิดนอก
กราบสักการะขอพร ชยาสนากตาพุทธาเจตวามรังสวะนังจตุสัจจสัพพะรัสสังเยปิวิสุตราสภาตัทังตระตโยพุทธาอัตวิสตินายกาสัพเพปฏิตาไมหังมัทเกเตมิสราสีเสปฏิโตไมหังพุทโธธัมโมตเกโรจเน สังโฆปฏิโตไมหังปุเรสปะคุณาโร อาตาเจเมอนุรุทโธสาริบุตโตจะทัตเตโอทันโยปิมาตัสมิอัครานุสวามะเก อันติเนสวเนไมหังอาสุอานังตราโรตัสสะโพจะมหานามโมอุภาสุวมโสตเก สีสัตโตปาปิสมิงสุริโยปังกโร
ว่าราคาต้องตีราคา
เอาก่อนเจ้า เอาสองขวดเลย
ทำให้ผมบอก ทำให้ผม
เดี๋ยวส่ง ไหนหมดแล้วดิ เอา
ปลามันไหลมันอยู่พุ่นบ่ล่ะ
บ่ได้บ่ได้เว้ยเบิ่งเลย
มันไปพุ่นละน้อง
ไปหมดนะ บ่ได้บ่ได้
มันกินอยู่พุ่นล่ะ <laughs> มันไหลอยู่พุ่นละกันไปลัดกินอยู่พุ่นละมันก็ได้
นี่ดิ เอาตรงนี้ได้ยัง
นี่ เอาบ่
ไป เอาสวัสดีครับสำหรับคลิป ให้อาหารปลาเที่ยวกราบขอพรวัดพระแก้วมรกตก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่อง ตุ๊กตุ๊ก family ด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฝากติดตามภารกิจในวันพรุ่งนี้ต่อนะครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้เราจะพาเพื่อนๆเข้าไป กราบสักการะรูปเหมือน องค์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ พระอุโบสถ พระอุโบสถวัด พระประธานในอุโบสถ วัดระฆังโฆสิตาราม ลองชิมไหม
มีให้แค่
อันละเท่าไหร่ครับ
10 บาทค่ะ
อันละ10 บาทเอา2 อันครับ